ใกล้เที่ยงวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศเข้าไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรเขตเก้าจังหวัดนครสวรรค์ตามคำสั่งของกรมตำรวจ หลังจากนั้นเขาได้เดินทางกลับมาที่บ้านพักในกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก โดยให้พลวิทยุสั่งการไปยังหัวหน้าตำรวจทุกสถานีในพื้นที่เก้าแห่งมาประชุมเพื่อรับฟังสถานการณ์และมอบนโยบายที่ห้องประชุมกองกำกับในวันรุ่งขึ้น เก้าแห่งที่ว่ามีแปดอำเภอและหนึ่งกิ่งอำเภอซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอแม่สอดอำเภอท่าสองยางอำเภออุ้มผางอำเภอแม่ระมาดอำเภอเมืองอำเภอวังเจ้าอำเภอสามเงา อำเภอบ้านตากและกิ่งอำเภอพบพระ ชายหนุ่มสั่งทำป้ายขนาดใหญ่มีข้อความว่าตำรวจดีต้องมีคุณธรรมติดไว้ที่หน้าห้องประชุมกองกำกับไว้ในการประชุมพรุ่งนี้ จากนั้นชลอจึงเข้ามานั่งพักผ่อนในห้องรับแขกที่ถูกจัดรอต้อนรับอย่างเรียบร้อยเขาเอนหลังนั่งพิงโซฟานุ่มปล่อยใจลอยไปชั่วขณะ ภวังค์นั้นชายหนุ่มตั้งใจจะพาพันโทแช่มและนางทองคำพ่อและแม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านพักที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีหลังผู้เป็นพ่อเกษียณอายุราชการขึ้นมาอยู่ด้วยกันที่จังหวัดตากเพราะเขาจะได้หมดห่วงได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่รวมทั้งลูกๆของเขาทั้งสามคนกุ้งปูปลาโดยให้ใหญ่สุรางพลทรัพย์สาวน้อยอยุธยาซึ่งเรียนจบพาณิชย์พระนครมาหมาดๆถูกเขาเอ่ยปากให้ขึ้นมาช่วยดูแลลูกๆของเขาและตัวเขาเองที่จังหวัดตากด้วย เช้าวันที่สองตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ห้องประชุมกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากคลาคล่ำไปด้วยหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในทุกสถานีในจังหวัดตากเพื่อมารายงานสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคง ทำความเคารพผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก พันตำรวจโทประเสริฐบูรณนัทรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่หกที่กำลังนั่งคุยอยู่กับพันตำรวจโทชัยณรงค์ภูลสวัสดิ์เพื่อนนักเรียนนายร้อยสัมพลานรุ่นเดียวกันกับบรรดานายตำรวจระดับลดหลั่นลงมาลุกขึ้นยืนตรงสั่งทำความเคารพผู้บังคับบัญชาคนใหม่นายตำรวจรุ่นน้องที่ห่างกันถึงเก้ารุ่นอย่างเสียงดังฟังชัดทันทีที่เห็นพันตำรวจเอกชลอก้าวเท้าเข้ามาในห้องโดยนายตำรวจทุกคนที่อยู่ในห้องลุกพลึบขึ้นยืนตรงทำความเคารพอย่างพร้อมเพรียง ชลอยกมือไหว้ผู้ใต้บังคับบัญชารุ่นพี่ทั้งสองคนที่ห่างกันเกือบสิบรุ่นก่อนเดินไปที่โต๊ะประชุมบอกให้ทุกคนนั่งลงทำตัวตามสบายพร้อมกล่าวบอกถึงนโยบายการทำงานของเขา ขอบคุณนะครับพี่ประเสริฐพี่ชัยนรงค์และเพื่อนข้าราชการตำรวจจังหวัดตากที่มาหารือกันในวันนี้สำหรับนโยบายการทำงานของผมไม่มีอะไรมากอย่างที่ทุกคนเห็นหน้าห้องประชุมก่อนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ตำรวจที่ดีต้องมีคุณธรรม มีปัญหาให้ผมสนับสนุนเรื่องใดเชิญได้ทันทีทุกเวลาเราไม่ใช่ใครที่ไหนพี่น้องกันครับ พันตำรวจเอกชลอให้นโยบายการทำงานด้วยความเป็นกันเองอย่างรวดเร็วตามสไตล์ก่อนให้พันตำรวจโทประเสริฐนายตำรวจรุ่นพี่บรีฟสถานการณ์ความมั่นคงในจังหวัดก่อนเป็นอันดับแรก พันตำรวจโทประเสริฐเดินไปที่หน้าห้องประชุมซึ่งมีแผนที่จังหวัดแผนที่ทางยุทธศาสตร์และเอกสารประกอบการประชุมขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้ากระดาน หลังจากกองกำลังติดอาวุธคอมมิวนิสต์ได้จู่โจมเจ้าหน้าที่รัฐบาลครั้งแรกที่บ้านนาบัวตำบลเรนูนครอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยให้ชื่อวันนี้ว่าวันเสียงปืนแตกมีฐานที่มั่นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายแห่งที่สำคัญอยู่ที่บริเวณเทือกเขาภูพาน รองผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดตากเริ่มกล่าวรายงานสถานการณ์ภายในห้องประชุม ขณะที่ภาคเหนือของเรากลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เปิดการต่อสู้ด้วยอาวุธครั้งแรกกับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเชียงรายตำบลนาไร่หลวงอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีฐานที่มั่นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย น่าน ตาก และรอยต่อสามจังหวัดระหว่างพิษณุโลก เพชรบูรณ์และเลย พันตำรวจโทประเสริฐรายงานสถานการณ์ต่อชนิดไม่เหลือบตาดูโผแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสถานการณ์เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยประกาศจัดตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยหรือธปท.กระจายฐานที่มั่นดำเนินการก่อการร้ายไปทั่วทุกภาคเรียกว่าสงครามประชาชนหรือสงครามปฏิวัติดำเนินยุทธศาสตร์ป่าล้อมบ้านบ้านล้อมเมืองเพื่อยึดครองประเทศด้วยกำลังอาวุธและล้มล้างระบอบการปกครองปัจจุบันด้วยวิธีรุนแรงส่วนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในจังหวัดตากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้จัดตั้งสำนักดอยหลวงหรือสำนักผกคขึ้นที่บ้านธงชัยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยอาศัยชาวเขาเผ่าม้งหรือแม้วเป็นกองกำลังติดอาวุธ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้ได้รับการจัดตั้งเป็นกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยจังหวัดตากมีภารกิจหลักคือขัดขวางการสร้างเส้นทางแม่สอดอุ้มผาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตตากได้จัดตั้งสำนักบัญชาของผู้นำขึ้นและแบ่งเขตงานออกเป็นสองเขตงานคือเขตหนึ่งเรียกว่าสำนักสิบอยู่ที่บ้านธงชัยและเขตสองเรียกว่าสำนักแปดสิบอยู่ที่บ้านแมวแม่ละเมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตตาก ยกฐานะเขตงานดังกล่าว ขึ้นเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของเขต แปดเก้า โดยมีเขตงานย่อยรวม สาม เขตดังนี้ เขต แปดเก้าทับหนึ่ง กลุ่มพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอเมืองตาก และกิ่งอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร เขต แปดเก้าทับสอง กลุ่มพื้นที่กิ่งอำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผางตอนบน เขต แปดเก้าทับสาม กลุ่มพื้นที่อำเภออุ้มผางตอนใต้ทั้งหมด ทั้งสามเขตย่อยดังกล่าว ขึ้นตรงต่อสำนักเขต แปดเก้า ซึ่งมีสำนักงานกลางอยู่ที่บ้านแม้วแม่ละเมา ในห้วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตตาก มีกำลังติดอาวุธเข้มแข็งมาก มวลชนชาวเขาเผ่ามงได้ให้การสนับสนุนเสบียงอาหาร และทำการผลิตอย่างกว้างขวาง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเราหลายครั้ง ในการคุ้มครองการสร้างเส้นทางสายแม่สอดอุ้มผาง ทำให้การสร้างทางต้องหยุดชะงักลง และผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ย้ายเขตงานไปสู่พื้นที่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับงานด้านยุทธการ ฝ่ายเราประสานสนธิกำลังกับหน่วยงานทหาร และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตหก ค่ายพระเจ้าตากสิน โดยมีเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจใช้งานหนึ่งตัว ทั้งหมดคือสถานการณ์ความมั่นคงภายในจังหวัดตากครับผม พันตำรวจโทประเสริฐบรีฟสถานการณ์อย่างคร่าวๆแต่ได้ใจความอย่างที่สุด ในเรื่องของการมอบหมายงานไม่ว่าจะเป็นงานด้านธุรการ งานในจังหวัด รวมทั้งงานสืบสวนปราบปราม ชลอต้องยกมือไหว้วานเฮียประเสริฐและเฮียชัยนรงค์ รุ่นพี่นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นหกเป็นธุระ ส่วนงานหลักของชลอคือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ของบริษัทเบลแบบ ยู เอช วัน เอช ติด gunship บินออกสำรวจเยี่ยมตำรวจในความรับผิดชอบของเขาตามแนวชายแดนไทยพม่า โดยเฉพาะอำเภออุ้มผาง อำเภอแม่สอด อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด และกิ่งอำเภอพบพระอยู่ทุกวัน อาศัยนักบินหนุ่มโสดอย่างร้อยตำรวจเอกอวยชัยโดดดารา และเพื่อนนักบินมากินนอนอยู่กับเขาที่บ้านพักในกองกำกับ ทำให้ทุกอย่างคล่องตัวราบรื่นไปหมด ไม่แต่นักบินเท่านั้น ตำรวจตระเวนชายแดนเขตหก ค่ายพระเจ้าตากสิน โดยเฉพาะพันตำรวจโทสุกเกษมศรีวัฒนะ ผู้บังคับหน่วยก็เป็นแขกประจำ แม้กระทั่งนายตำรวจหนุ่มเลือดนักรบอย่างไอ้แจว ร้อยตำรวจตรีธาราปุณศรี นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เพิ่งจบหมาดๆ มาเป็นผบ.หมวดตำรวจตระเวนชายแดน บ้านตาพระภู อำเภอแม่จัน อำเภออุ้มผาง หากครบรอบเวลาพักเมื่อไหร่ ก็จะออกมาเฮฮาอยู่ที่บ้านนายตำรวจรุ่น สิบห้า ผู้นี้ รวมทั้งสายลับจากสันติบาลที่มาเดินท่อมๆหาข่าวตามแนวชายแดนไทยพม่า เมื่อออกจากเวรก็จะมารวมกันอยู่ที่บ้านพักของพันตำรวจเอกชลอ หัวหน้าตำรวจจังหวัดตากผู้มีใจกว้างขวาง จนนับได้ว่าที่นี่กลายเป็นศูนย์รวมตำรวจเลยก็ว่าได้ ไม่นั่งกินเหล้าก็นั่งเล่นไพ่รัมมี่เป็นที่สนุกสนาน ทำให้ชลอรู้จักคนเยอะ ดังคำที่ว่านกมีขนคนมีพวกไปโดยปริยาย เป็นธรรมดาของการสู้รบ ผู้บังคับบัญชาต้องเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา โดยเฉพาะสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่กลางเขตอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ชาวม้ง อย่างสถานีตำรวจภูธรตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง พื้นที่สีแดงที่พันตำรวจเอกชลอต้องบินไปเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง เพื่อส่งเสบียงอาหารและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แม้ว่าจะมีฐานของตำรวจตระเวนชายแดนและฐานเคลื่อนที่เร็วของทหารจากกองทัพภาคสามส่วนหน้ารายล้อมอยู่ แต่เนื่องจากภูมิประเทศเป็นป่าเขาทำให้ฐานของตำรวจตระเวนชายแดน ทหารรวมไปถึงตำรวจโรงพักอย่างสถานีตำรวจภูธรตำบลแม่จันถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีปิดล้อมเพื่อแย่งชิงมวลชนอยู่เสมอ ชลอบินเข้าแนวทุกวันถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ต้อนรับเป็นลูกตะกั่วเหล็กร้อนๆวันละปุสองปุแถมบางครั้งอากาศแปรปรวนบ้าง อากาศปิดบ้าง ชวนให้วิววิวว่าจะบินกลับหรือบินไปกันไม่ถึง แต่พันตำรวจเอกชลอและร้อยตำรวจเอกอวยชัยก็ยังคงปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายอย่างนั้นอยู่ทุกวัน นาย ถามจริงๆ กลัวไหม ร้อยตำรวจเอกอวยชัยพูดผ่านไมค์ที่ติดกับหมวกนักบิน ถามพันตำรวจเอกชลอที่นั่งอยู่ข้างหลัง มึงยังไม่กลัว กูจะไปกลัวทำไม มึงขับตกก็ตายด้วยกันทั้งลำก็เท่านั้น ที่สำคัญแม่พยาบาลคนสวยที่มึงไปเที่ยวไล่เที่ยวกืออยู่ ได้แฟนใหม่แน่ ชลอตอบกลับนักบินคู่ใจ พร้อมแยบกลับเพราะรู้ว่าอวยชัยกำลังมีความรักไปติดพันพยาบาลสาวสวยโรงพยาบาลประจำจังหวัดตากอยู่ ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของนักรบสีกากีทุกคนที่อยู่บนเครื่อง
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจ มิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear